สวัสดี เจ้าแกะเจ้าไก่ เดี๋ยว หวัดดี สบายดีปะ หน้าตา ตลกจังเลย นี่ยิงนี่นะตีตูดเลย สร้างบ้านได้สวยมากเลยเรา ไม่มีใครสร้างได้สวยเท่านี้แล้ว มาแต่ตอนนี้รู้สึกว่าหิวข้าวจังเลยอะ เอ้ยไม่มีอะไรกินเลย หรือว่าเราจะต้องไปที่ร้านนั้นอีกแล้ววะ ไอ้ร้าน เฮงซวยอะร้าน อะไรก็ไม่รู้อะ หรือว่าเราต้องไปอีกแล้วอะ <sighs> เหนื่อยใจไปก็ได้ หิวลองท้องก่อน วันหลังฉันจะไปหาร้านอื่นทำงานละอยู่ไม่ได้สักครั้งอีกสักครั้งหนึ่งเผื่อรอบนี้จะได้กินเลยนะฮะ อ่ะกินอาหารไม่ใช่เหรอทำไมไปกินเลยเงี้ยว เล่นคนเดียวตบคนเดียวก็เป็น โอ้ ร้านนี้ยังเหมือนเดิมเลยนี่นะ เฮ้ย โอ้ย อะไรวะ <laughs> อะไรวะ นี่ลุง ลุง ว่าไงว่าไงลุงเสียงอะไรลุง โคตรน่ากลัวเลยอ่ะ ลุงผมว่าเนาะ ย้ายร้านเถอะลุงร้านอื่นมีเยอะนะ เอาพนักงานเซเว่นแม็กอะไรร้านอะไรก็ไม่รู้ ฮัลโหล ตุ้งดิ่งตุ้งดิ่งโอ้โหแม่งเลยด้วยตุ้งดิ่งตุ้งดิ่ง
สวัสดีจักรฉันสวยไหมอ๋อฉันสวยมากเลย ด้วยพลังแห่งดาบอาจารย์ฉันแปลงร่าง เฮ้ย ไก่ขำวะ เฮ้ย นายเป็นใครเนี่ยเข้ามาร้านได้ยังไง
อ้าว ก็ดูทีวีไง
นี่มันที่ VIP นะเฟย
ดูการ์ตูนอยู่
ออกไป
อ้าว
นี่มันที่ VIP นะจ๊ะ
คนดูการ์ตูนอยู่ฮัลโหล
อ๋อ เอาแล้วมาทำไมเนี่ย
ฉันจะมาหาอะไรกินนะดิ หิวเนี่ยอยากกินข้าวอ่ะ
กินอะไร เอา
วันนี้ขอสั่ง เดี๋ยวถ้าวันนี้ผมสั่งผมจะเป็นแบบเมื่อวานอีกวันนั้นอีกไหมอ่ะ แบบ
เป็นยังไงอ่ะ
คือต้องไปหาส่วนผสมมากินเองอะไรเงี้ย มันไม่ใช่อ่ะเจ๊ไม่ใช่อ่ะ
เฮ้ย ก็ได้ก็ได้
ก็ได้นี่คืออะไร
เดี๋ยวช่วงนี้ขายไม่ดีเดี๋ยวทำให้ก็ได้อะ
เหรอ มันก็คงขาย มันก็คงไม่น่าขายดีหรอกเนาะฮะโจรนะว่าไหมเออขายไม่ดีก็อย่างนี้แหละโอ้โจรว่า
พูดอะไรฟังด้วยดิ พูดอะไรเมื่อกี้มันว่าไงอะ
<laughs> ไม่มีอะไร
ฮะ อะไรนะอ๋อ นี่แก นี่แกนินทาฉันเหรอฮะ
บ้าเปล่าร้านนี้นี่ก็แปลกนะ
ทำไมเหรอ
คนนี่หน้าตาเดิมๆไม่มีเปลี่ยนแปลงนะฮะ
เนี่ยแหละค่ะคนเดิมๆ
เหรอ
ขายดีขายดีไงคนเดิมๆก็ต้องมาซื้อ
เหรอ
เออ อร่อยไง
ไม่อยากจะมาซื้อหรือเขาไม่มีที่อยู่กัน
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นสิ
โอเควันนี้ขอสั่งแบบพิเศษเลยได้ไหมเจ๊
อะไรเหรอ
เอากะเพราปลาไหล อยากกินกะเพรา <laughs> อยากกินกะเพราปลาไหลอ่ะ
ไม่มี
เอ้าไม่มีนี่
นี่มันร้านอาหารฝรั่งเศสนะจ๊ะ
เหรอ
เออ
งั้นขอเป็น ปลาแซลมอน ยัดไส้ซีโรเปเกร
เอาไงเอาไง
เฮ้ยเฮ้ย
จะเอาไง
สั่งดีๆก็ได้สั่งดีๆก็ได้
เออ
มา
พูดให้มันดีๆก็จบ อ่ะ
พูดดีๆเหรอ
ตกลงเอาฮอทดอกนะโอเคี
เด๋ยวยังไม่ได้สั่งเลย
เอา
<laughs> อะไรวะยังไม่ได้สั่งเลยอ่ะ
เอาเหรอ ก็สั่งให้ไงเรื่องมาก
เฮ้ยเดี๋ยว นี่มืดแล้วเหรอ
มืดแล้ว
โอ้
โอ้
เจ้าจอร์ด
รีบสั่งสิ ตกลงเอาฮอทดอกนะ
รีบสั่งเอา ข้าวเอาอะไรดี ขี้หมาก
ไปอยู่ในตู้เย็นดีกว่า
<laughs> มาคุยกันก่อน แล้ว
อ่ะว่าไงสรุป
อยากจะกิน เดี๋ยว
อืม
แล้วนี่ มันไม่กลับบ้านกันเหรอ
<laughs> แล้ววะ เอ้าทีวีหาย
<laughs>
เอ้าเอาเฮ้ย เออ
เอ้า
ทีวีฉันพังเลย
อะไรวะ
อะไรเนี่ยแล้วฉันจะดูอะไรฉันต้องดูซีรีส์เกาหลีทุกวัน เวลา 2 ทุ่ม
เอาไม่ดูวันหลังก็ได้เจ๊ลูกค้ามาเนี่ย
เอ้าก็สั่งสักทีสิ
เอ้ยเดี๋ยวเจ๊เดี๋ยว
อ่ะสรุปฮอทดอกนะ
สั่ง เอาเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวนะเฮ้ยนายกินอะไรนาย
เคมั้งครับ
โอเค เลยเอาเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงแล้วนี่กินอะไร
เกี่ยวมั้งครับ
เยี่ยวโอ้โหกินแต่ละอย่างนี้ไม่ดีนะเอาเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะคนนี้เนี่ย เอาอะไร
ไม่ไหวแล้วนะ
<laughs> โอเค
ทนไม่ไหวแล้วนะ
อ่ะสั่ง
หวานในมือฉันจะออกมาแล้วนะ
ละสั่ง
อ่ะสั่งดิ
ฮัตชิว
จะมาสั่งน้ำมูก
<laughs> เฮ้ยเจ๊แม่กวนเจ๊พาที่แล้วเจ๊กวนพานี้ขอกวนคืนบ้าง
เหรอ
เจ๊วันนี้อยากกินนะเนี่ยฮอทดอก
นี่กลัวแล้วเหรอ อะไร อะไรนะ
ฮอทดอก
โอ้
กับ
สำเนียงไม่ได้เรื่อง
เดี๋ยวเอาน้ำ energy drink แล้วก็เอาเป็น บัฟ
เอาเบียร์แล้วกันเนาะ
ได้เจ๊ได้
อะไรดิ้งดิ้งไม่มีหรอก
หิว ดิ้งดิ้งไม่มีด้วยเอาหมดเอาหมดตอนนี้หิวมากเลยเนี่ย
เออ เอาทาโก้ไปแล้วกันนะอ่ะ
ทาโก้นี่คล้ายๆ
เออไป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 เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
อ๋อวันนี้คือให้เลยเหรอไม่ทำอะไรก่อนเลยเหรอ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลยเอาไปเลยฮะเอาไปก็ได้ไปเลยก่อนเดี๋ยวเจอกันนะ
มุกอย่างนี้ไปเล่นตรงนู้นนะ แล้วมาจังหวัดเลย
<laughs>
เฮ้ย
อะไร
ดู
อ่ะตกลงว่าอาหารได้ยัง
อ่ะ อ่ะได้ได้ได้แป๊บนึงนะ
ฮอทดอกกับเบียร์แล้วก็บัฟอ่ะ
เดี๋ยวขอทำก่อน เฮ้ยไม่เอาดีกว่าเอาแค่ เอาของที่3 วันที่แล้วขายไม่ออกดีกว่า
<laughs>
อ่ะ
โอ้ไม่แย่มากร้านอาหารนี้
รับนะจ๊ะหนึ่งสองสามใครได้ไปก็เป็นเจ้าของไป วู้
โอ้ยร้านนี้ดีใจดีเนาะ
ทำไมเหรอ
เฮ้ยไม่สั่งอันเดียวได้สามอันโอ้ดีใจ
โอ้โหเอามา
เดี๋ยวเอาเบียร์ก่อนแล้วเบียร์ล่ะเจ๊เบียร์เบียร์กับบัฟอะบัฟอยู่ไหนบัฟอะ
อ่ะเบียร์เบียร์เบียร์
บัฟเนื้อโรตี
อ่ะ อุ้ย รน
โรตีแขกอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคืนฮอทดอกมาหน่อย
อ๋อทาโก้ใช่ไหมเออขอบคุณเจ๊ไปแล้วนะโชคดี
เอ้ยฮอทดอกอีกสองอันเอามาเออ
โคตรเคี้ยว
โทษทีนะ ให้เพลิน
โอ้ ไม่ทงไม่แถมหน่อยเลยอะ
ไม่แถมอ่ะ
โอ้งกมากเลย
ขาดทุน
อือหือ จะถามจริงทุกวันนี้ก็ได้
อ่ะแถมก็ได้มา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 นี่มานี่
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ ถ้า
หนึ่ง อ่ะ
อะไรอะ
อันนะ
อะไรอะ
ไอติมเหลือๆเอาไว้กินเล่นๆนะ
โอ้โห โคนโอ้ขอบคุณ เออแล้วแต่เจ๊ถามจริงทุกวันนี้ได้กำไรด้วยเหรอ
ได้ดิก็กำไรทองอะนะ
เออ
ลงมาอย่าขัดขวางก็เล่นเล่นมุกอยู่ ไปไหน เอามาฟังก่อน
<laughs>
ก็
อ้าว
กำไรเหรออ๋อร้านเราใจดีไม่เอากำไรหรอกจ้า
อื มเนาะโอเคโอเคงั้น
อืม ดูสิดูลูกค้ามาซื้อประจำคนนี้ไม่ยอมไปไหนเลยอะ
เหรอ
เออ
ไม่ไปหรือไม่มีที่อยู่
ไม่รู้
เออเจ๊พูดถึงแล้วอะว่าเอ้ยวันนี้แบบมาแล้วแบบได้กินอาหารเลยไงก็เลยเฮ้ยติดใจแบบเฮ้ยคงดีขึ้นกว่าครั้งที่แล้วว่าจะมาสมัครงานซะหน่อยอะ
อ่ะ ทำไมอ่ะ
ก็อยากสมัครงานในช่วงนี้จน ต้องเอาเงินไปสร้างบ้านเนี่ยไม่มีเงินเนี่ย
ตอนนี้เหรอโอ้โหพนักงานมันไม่ทำอะไรเลยอ่ะ อ่ะรับก็ได้อ่ะมาเอ๊ะหรือไม่รับดี
โอเค เอา
ไม่รับไม่รับ
เอา
รับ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 
ต้องไปแล้วแม่งไม่อยู่แล้ว
รับรับรับ เออ บอกว่ารับ
<laughs>
อ่ะนั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยวจะสัมภาษณ์
เอาเหรอโอเคโอเค
โอเค
เออวันนี้ชื่ออะไรครับ
เดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
อ่าโอเค
เออมามามา
เอ้ยเธอต้องนั่งดิเออ
เออโอเค
ค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อ อ่า เออ
ชื่ออะไร
เออ
เออ
<laughs> ชื่อไวครับ
อายุเท่าไหร่
12ครับ
เพศอะไร
เพศชายครับ
จบละ
ไปละไม่อยู่
อ้าว
<laughs> แม่งสัมภาษณ์งานหรืออะไรวะเนี่ยอ้าวเดี๋ยวตกลงจบแล้วเหรอ
อ่ะนั่งก่อนนั่งก่อน
นั่ง
ชอบกินอะไร
บางวันก็กินข้าวมันไก่บางวันก็กินก๋วยเตี๋ยวบางวันก็กินกะเพราไก่บางวันก็กินกะเพราปลาหมึกบางวันก็กินพิซซ่า
พอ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 
อ้าวเฮ้ยเยอะแล้วเนี่ยไม่เอาอ่ะเยอะเยอะเลยนะ
กินเยอะชิบเป่งเลย เดี๋ยว นี่แฟนนายเหรอ
เออเปล่าเห็นอยู่ในร้านไม่เห็นเหรอ
แฟนเขาเองอะตัวเอง ไปไหนล่ะยังสัมภาษณ์ไม่เสร็จเลยจะสมัครไม่ใช่เหรอ
<laughs>
อ่ะโอเคโอเครับก็รับรับรับ
โอเคโอเค
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมันหนีไปก่อนมากกว่านี้ เดี๋ยวไม่มีคนมาทำงานดูพนักงานดิแม่งยืนคุยกันบนเตาอบ
<laughs> โอ้สุดยอดเลย
เฮ้ย แล้วใครโผล่หน้าต่างมาคุยกันเนี่ย
<laughs>
ไอ้บ้า มาเดี๋ยวจะพาทัวร์ร้านก่อน
เหรอโอเค
เจ้าคงไม่รู้ว่าร้านมีอะไรบ้าง
อืม
นี่นะคะเป็นตู้เย็น
อือฮึ
ในตู้นี้ก็จะเป็นอาหารแล้วก็มีเก้าอี้แล้วก็มีทีวีด้วย
ฮะ
เปิดดูสิ
เฮ้ย โอ้
ชั้นที่สองนะคะก็จะมี แก้วน้ำแอปเปิลแล้วก็เมล็ด
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นเตาอบเตาแก๊สอะไรก็ว่าไปนะ
อ่าฮะ
ฝั่งนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นวัตถุดิบต่างๆนะคะเวลาลูกค้ามาสั่ง รู้เรื่องแล้วใช่ไหม
อ่าฮะเจ๊ นี่เช้าแล้วเนี่ยยังไม่ทำเริ่มงานเลยเนี่ย
โอเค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 
นี่อยู่กันข้ามวันข้ามคืนเลยเนี่ย
เดี๋ ยวตอนนี้จะให้รับลูกค้านะ
เหรอ
เออ
รับไปไหนอะ เขาจะไปดอนเมืองหรือจะไปไหน
รับออเดอร์ลูกค้าจ้ะ
อ๋อ โอเคทีหลังก็พูดให้มันเต็มๆดิ
อ่าฮะ
เออ
เดี๋ยว โอเค เดี๋ยว นั่งสบายไปปะ
อ้าวก็ต้องนั่งรับลูกค้าไม่ใช่เหรอ
แต่เรารับลูกค้าไปหน่อยนะเดี๋ยวมา
โอเคโอเคโอเค
รับลูกค้าไปก่อน
โอเคโอเค โอ้ลุงสั่งอะไรลุงโอ้ไม่สั่งขอยืนบนโต๊ะแล้วกัน นี่ทำอะไรอ่ะ มีอะไรมา
สั่งของหน่อยค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เจ๊
สั่งของหน่อยค่ะ
ไม่มีอะไรได้เหรอเจ๊
ขอปลาทูนึ่ง
<laughs> มันเล่นตลกอะไรเนี่ยเออเป็นเจ้าของ
มีปลาทูนึ่งไหมคะ ปลาทูนึ่งอันนึงค่ะ
ไม่มี
เอาแฮมเบอร์เกอร์ชีสค่ะ
ไม่มี
แฮมเบอร์เกอร์ชีส
ไม่มีขาย
มีดิ
ก็ไม่มีอ่ะ
ก็มี
จะมาเถียงทำไมล่ะเป็นลูกค้าไม่ใช่เหรอ
ก็จำลองสถานการณ์ไงวะ
<laughs>
เวลาคุยลูกค้าอย่าคุยแบบนี้นะไม่งั้นขายไม่ดีนะ
โอเคโอเคเอามามามาไปไปไปดิเอาไปไป
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โอเคโอเค ร้านนี้แม่งปัญญาอ่อนนี่เบงเลย
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เอาปลาทูนึ่งจ้า
ไม่มีปลาทูนึ่งไม่มีขาย
โอเคงั้นขอสั่งปลาทูนึ่งแล้วกัน
ก็บอกว่าไม่มีขายไง
แล้วปลาทูนึ่งมีไหม
บอกว่าไม่มีขายไง
ไม่มีก็ไม่มี งั้น สั่งตรงนี้นะเดินมา
โอ้เอาอะไรตกลง
มาสั่งตรงนี้ดิ
อะไรเจ๊
ต้องบริการให้ดีหน่อย
แกเป็นคนสั่งไม่ใช่เหรออ่ะจะกินอะไรตกลง
เออเอาอะไรดีนะเธอกินอะไรอะ
ฮะ
เธอกินอะไรเดี๋ยวเขาสั่งให้
อ้าวเดี๋ยวตกลงก็มาด้วยกันหรือไงเนี่ย
เออ
เอ้า
เอา
เราจะกินอะไร
ตกลงเราเป็นอะไรกันเนี่ย
เอ้าแล้วตกลงจะกินอะไร
ตกลงเขาเป็นอะไรตกลงเธอเป็นเจ้าของร้านหรือเปล่า
ไปละอยู่ไม่ได้ละแม่งเอ้ยคุยไม่รู้เรื่องทั้งพนักงานทั้งเจ้าของทั้งลูกค้าไปละ
จะไปไหน
<laughs> เอาเราจะคุยกันรู้เรื่องไหม
อ่ะโอเค
โอเค อะไรตกลง
โอเค เดี๋ยวมา
ไปไหนอะ
ไปแล้ว
เอ้า อาหารก็ไม่สั่ง อะไรวะ
อ้าวเป็นไงขายดีไหม
ก็นะก็ไม่ดีนะไม่รู้มีคนบ้ามาสั่งของแล้วก็ไม่เอาแล้วก็ไปไหนแล้วไม่รู้
ใช่เหรอโอ้โหมีคนบ้าด้วยเหรอเนี่ย
เออ
มีคนบ้ากว่าเราด้วย
มี
เออ
เนี่ยโอ้โหนั่งทั้งวันมีลูกค้าคนเดียวโอ้ตาย ไหนลูกค้าเนี่ยตกลง
นี่ไง อะไรคะ
ลูกค้า เขาไม่สั่งเอ้า
ผมเอา ผมเอา ผมไม่เอา ตกลงเอาหรือไม่เอาเนี่ย งั้นผมเอากาแฟแก้วหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ
เย้ ไปแล้วนะ
เราสั่งกาแฟแก้วหนึ่งอะ
จะลาออกแล้วไม่อยู่แล้วอยู่ไม่ได้ไปละเจ๊
เราขโมยอะ
ลาออกไปแล้วนะ
เอ้ย
โชคดีเจ๊
แล้วเตาแก๊สของฉันล่ะแล้วเตาแก๊สของฉันเออเราเตาอบของฉันไมโครเวฟ
ไปละโชคดี ไปแล้วเจ๊โชคดี
โอ้โห นี่มาขโมยนี่หว่า โอ้โหขาดทุนแล้วยัง เฮ้ย ขโมยครับขโมย วีวอวีวอวีวอเออไม่ได้เรียกรถตำรวจเอ้ยไม่ได้เรียกรถพยาบาลค่ะ
โอ้มันอยู่มาตั้งไกลเสียงยังถึงนี่เลยเว้ย
โหนี่คือวอที่ติดตัวไป
โอ้ยไม่มี
เฮ้ย คืนได้แล้วคืนของได้แล้วนี่คือวอที่ติดตัวไป ล้อ12 2ว่ะ
เฮ้ย อยู่ไม่ได้เว้ยได้อุปกรณ์มาต่อเติมบ้านแล้วอ๋อสบายจุง
อยู่ไหนวะ ตำรวจค่ะ ตำรวจช่วยหน่อยนะคะ
โอเคมีทีวีดูด้วย เฮ้ยสบายแล้วเราวันนี้ ก๊อกนงก๊อกน้ำก็มีฮ่า สบาย